บินไปเลย บินไปไหน บินไปหา
Hi.
ยังไง ยังไง <coughs>
Surprise!
หลอกได้เฉยเลย นี่พลังแห่งการปลอม เลิกปลอม <laughs> หนูบอกเลิกปลอม
เลิกปอมอีควาย
จริงใช่เสียเวลาฟาร์มไปเลย จริงเนี่ยตัวนี้ neeko สัน neeko เป็นตัวที่ กวนอยู่นะ เดี๋ยวขอลาด minion ก่อนโอเค จึ๊บ ปึ๊บ <coughs> อันนี้คอเป็นไรเนี่ยฮะ โอเค จึ๊บ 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 มากะลิ ปึ๊บปึ๊บจึ๊บปึ๊บ <laughs> ที่จริงนี่ก็อีกตัวหนึ่งที่เล่นมันนะทุกคนแล้วก็กวนด้วยนะ มันกวนทีน่า ปึ๊บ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 นี่โดนอีกอะปึ้งปึ้งปึ้ง โอ้ยเน็ตปิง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  ช่วยด้วยปิงแดก ช่วยด้วย บีมปึ้ง มา แฟดเลย โอ้ my god เข้ามาเองแล้วก็แฟดเองคืออะไรงง จึบ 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 โอเค ยิงไหนเลย สวย หนูเหรอ จึบ พุ่งมาไหมโอเคพุ่งมา พุ่งมาทำไมก่อนอันดับแรก <laughs> เออจริงนะนี่เกิดตัวหนึ่งที่ตอดได้ กวนอ่ะตัวหนึ่งที่ทำ damage ได้แบบอย่างไงเห็นไปเมื่อกี้ มันมี beam เล็กๆไงแบบตี3 ครั้งแล้วได้ beam อะไรเงี้ย โอเคโดนอีกแล้ว อากาลีคือโดนไม่พักเลย มา มาเลย จึบ <laughs> นี่คือมานาไม่มีแล้วนะ ยังอยู่เลย คือ อากาลียังไม่หกอ่ะแบบเรากดจนนางไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยอะ กลับบ้านบ่อยมาก บึบกลับกันดีกว่า มีเงินเยอะแล้ว ทาบาร์กันดีกว่า สกินสตาร์การเดียนนะ นั่งเหมือนมีประเด็นกันเลยแต่อยากดูทาบาร์อะ นี่แบล เอาลูเดนนะ อากาลีร้องไห้แล้วตอนเนี้ยจริง เราปลอมกันเราจะปลอมใครดี ค่อยปลอมตอนแกงนี่ดีกว่าปลอมเป็นดูเดียไปแกงดีกว่า จึ๊บ ปึ้มโดนอีกอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ร้องไห้แล้วไปนี่ร้องไห้แล้วจริง เออ โดนอีกแล้ว อากาลีคือ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคบายบาย <laughs> มาแล้วปุกกี้ บึ้ม บึ้ม
Neeko becomes Neeko.
อากาลีเริ่มแล้ว เริ่มเลย
มาแล้ว
อ๊บ โอเคงั้นเอา ไม่เป็นไร อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้เอาจริงไม่ต้องพยายาม จะได้ของแล้ว นูแก๊ง เฉยๆนะ ได้ ตอนนี้ออกตานเวทมาแล้วว่ะ เริ่มเลย
If Neeko knows your Shoma,
ถึงขั้นต้องออกตานเวทกันเลยทีเดียว
sharing memories, problems, feelings is magic.
โอเค โอเคนางเล่นในป้อมอ่ะ เจ็บหน่อยนะ มาแก๊งก็เจ็บหน่อยนะอุ้ย โอเค มาไม่หยุดเลยอะ แล้วทำไมมันกลมๆอะไรอย่างเงี้ยนะ What the fuck What the fuck อะไรวะน่า คาเมล่าก็ได้
Neeko will keep things on level up.
โอเค
Neeko does not want to be
แล้วก็รีบมาทางนี้เฉย ฮอริซอนเราจะเจาะเดี๋ยววะ ตัดเลือดก็น่าสนนะจริง ออกเจาะดีกว่า นี่ โล่มันเยอะอะออกนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า Shadow Flame โล่มันเยอะกันนะ เดี๋ยวเซตก็มีโล่เดี๋ยวนี่ก็มีโล่เนี่ยเดี๋ยวนี้จะออกเป็นอันนี้แน่นอนเนี่ยออกเป็น อะไรนะชิวโบนี่ก็มีโล่ เดี๋ยวกาลิก็จะออกเนี่ย รีเมเกอร์อีก
Everybody Shoma, they are precious. Neeko is joyful to become new.
แฟดเลย
Survival must bring you.
โอเคไม่เป็นไรแฟดละ
Neeko might have a thing.
เฮ้ยเลยเหรอ ทำอย่างนั้นได้เลยเหรอ อีกแล้วอีกแล้วยังยัง ยัง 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 ปึ๊บปึ๊บโอเคสวย โอ้ดีเดียวเอง โดน สวย โอเคสวย จึบ แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือน frame rate จะตกมากๆเมื่อกี้ไฟเมื่อกี้เหมือน frame rate จะตกมากๆ ได้อยู่โอเค โอเคได้สวย เอามังกรไหมมังกรเถอะไป โอเคเราเนี่ยมันหมุนเนี่ยคืออันนี้คืออะไรอ่ะ <laughs> What the heck จึบโอเค โอเคใส่ไปละ น่าจะได้ของแล้วได้แล้วนี่ไง แรงแน่นอน บึ้มในนี้แหละสักทีหนึ่ง นี่เดียวเองจะขีดละ เออสวย เดี๋ยวมันจะมีคนปั้นบอลมาครับ แค้นแหละแค้นแค้นแรงแค้นมันเยอะดิ โอเค สวยมากเซราฟีน สวยมากเมื่อกี้อันติสวยอันติสวย ตายเออ สมมติต้องให้เซราฟีนนะสวยมาก กวมเซราฟีนเลย ฮะ โอเค ถือว่ายังแรงไม่พอต้องโฮริซอนแล้วล่ะ จริงๆแต่เขายอมแพ้แล้วโอเคทุกคนเขาประมาณนี้สำหรับ neeko นะทุกคนคือเป็นตัวที่ป่วนมาเอาจริง เป็นตัวนึงที่เวลาแบบไม่มีอะไรจะหยิบเล่นนะเล่น neeko มันป่วนมากแล้วมันก็ไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นทุกคน โอเคก็ วันนี้ผมไปพักแล้วบ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนที่ชมที่เข้ามาดูกันนะ บ๊ายบายถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะบ๊ายบาย ตอนนี้ให้เซราฟีเมื่อกี้ที่สวยมาก บาย เจอกัน บายครับ เอาได้กล่องเลย